สวัสดีครับ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรแห่งทวีปยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2025-26 รอบลีกเฟสนัดที่ 6 FC ไครัตอาไมตี้พ่ายโอลิมปิกอส 0-1 บาเยิร์นมิวนิกชนะสปอร์ติ้งลิสบอน 3-1 AS โมนาโคชนะกาลาตาซารายอิสตันบูล 1-0 อัตตาลันตาบีซีชนะเชลซี 2-1 PSV ไอโฮเฟนพ่ายแอตเลติโกมาดริด 2-3 อูเนียนแซงจิลอสพ่ายโอลิมปิกมาเซ 2-3 ท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะสลาเวียปราก 3-0 บาร์เซโลนาชนะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 2-1 อินเตอร์มิลานพ่ายลิเวอร์พูล 0-1 สรุปตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ 6 จ่าฝูงเป็นของอาร์เซนอลมี 15 คะแนน ที่ 2 เป็นบาเยิร์นมิวนิกมี 15 คะแนน ที่ 3 เป็นอัตตาลันตาบีซีมี 13 คะแนน ที่ 4 เป็นปารีสแซงต์แชร์แมงมี 12 คะแนน อินเตอร์มิลานที่ 5 เรอัลมาดริดที่ 6 ลิเวอร์พูลที่ 8 สเปอร์ที่ 9 เชลซีที่ 11 แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ 12 บาร์เซโลนาที่ 14 นิวคาสเซิลที่ 15 ดาวซัลโวนัดที่ 6 คีลิยัน เอ็มบัปเป้ เรอัลมาดริด 9 ประตู วิกเตอร์ โอซิมเมน กาลาตาซาราย 6 ประตู เออร์ลิง ฮาลันด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ 5 ประตู แฮร์รี่ เคน บาเยิร์นมิวนิก 5 ประตู แอนโทนี กอร์ดอน นิวคาสเซิลยูไนเต็ด 4 ประตู ฮาวิบาร์นส์ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด 4 ประตู มาคัส แรชฟอร์ด บาร์เซโลนา 4 ประตู ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รอบลีกเฟสนัดที่ 6 คืนวันพุธที่ 10 ธันวาคมเที่ยงคืน 45 นาที คาราบัก FK พบอาแจกซ์อัมสเตอร์ดัม บียารีอัลพบ FC โคเปนเฮเกน คืนวันพุธที่ 10 ธันวาคมตี 3 เบนฟิก้าพบนาโปลี แอตเลติกบิลเบาพบปารีสแซงต์แชร์แมง คลับบรุกพบอาร์เซนอล บรุสเซียดอร์ทมุนด์พบโบโดกลิม ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ด จูเวนตุสพบปาฟอส FC เรอัลมาดริดพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ